สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะเซลล์ปุ้ม อีซูซุ รีวิวทางช่อง YouTube ของรถ Isuzu ของคุณปุ้มนะครับยังไงวันนี้ก็ลองมาชมรถคันนี้กันดูนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยด้านหลังก็คือรถรุ่น Cab โฟร์ ครับ Cab โฟร์ ก็คือหมายถึงว่าเป็นรุ่น สี่ ประตูแบบไม่ยกสูงนะฮะรุ่นนี้จะมาเป็นในแบบของสีขาวไซบีเรียนนะฮะเรียกว่าสีขาวไซบีเรียนไว้นะครับ จะเป็นรุ่นสีขาวธรรมดามาพร้อมกับกระจังหน้านะฮะเป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะกระจังหน้าจะเป็นสี piano black นะฮะเนี่ยนะฮะ piano black ไล่ลงมาด้านล่างก็จะเป็นช่องดักลมขนาดใหญ่ลายใหม่นะฮะ แบบนี้เลยแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าขนาดใหญ่เห็นไหมฮะไฟหน้าขนาดใหญ่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมนะฮะจะไม่มีไฟเลี้ยวจะมาอยู่ด้านล่างไม่มีแล้วนะฮะด้านล่างของเราจะมีช่องดักลมอยู่ด้านนี้นะฮะกล้องลองเข้ามาดูได้นะฮะตรงนี้ตรงตรงนี้จะมีนะฮะช่องดักลมสำหรับเวลาวิ่งไปเพื่อให้เกิดความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะฮะ อ่าแล้วก็ฝากระโปรงเออผมลืมลืมเลยหลายๆคลิปที่เคยบอกไปฝากระโปรงของเราก็จะเป็นแบบใหม่นี่นะฮะจะมีสันมี โหนกนูนขึ้นมาเพื่อให้ลู่ลมหรือว่าไล่อากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวถัดมาที่ด้านล่างคัดด้านข้างของตัวรถนะฮะนี่เลยครับ สัญลักษณ์ Cab โฟร์ เห็นชัดเจน คือ Cab โฟร์ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสัญลักษณ์ของ Cab โฟร์ ก็คือทำให้เรารับรู้ได้ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถสี่ประตูนะครับนะมาพร้อมกับมือจับขนาดใหญ่สีดำนะฮะ สีดำทุกรุ่นนะฮะไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรมือจับของเราจะเป็นสีดำนะครับนะฮะรถรุ่นนี้เป็นแบบล้อกระทะนะฮะขอบสิบห้าแต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะเปลี่ยนล้อแม็ก ที่จะมาออกรถกับผมแล้วอยากเปลี่ยนล้อแม็กเราก็สามารถทำให้ได้นะครับขอให้ลูกค้าแจ้งไลน์มาก็ได้นะครับหรือจะเป็นสีอะไรพร้อมโหลดตกแต่งให้ครับยังไงก็แจ้งได้นะฮะถ้าจะเปลี่ยนล้อนะครับเดี๋ยวมาดูที่ไฟด้านหลังนะฮะเป็นยังยังไม่มีเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เหมือนรุ่นปกตินะครับของเราถ้าเป็นพวก Cab โฟร์ รุ่นธรรมดาที่เป็นล้อเหล็กล้อกระทะอย่างเงี้ย ไฟของเราจะเป็นแบบเดิมอยู่นะครับยังไม่ไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี แต่ว่าให้ความสว่างที่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะแล้วก็มาที่ฝาท้ายนี่นะครับฝาท้ายก็เช่นเดียวกันคืออะไรที่ตัวท็อปมีฝาท้ายของเราก็จะเป็นเหมือนเหมือนกับตัวท็อปเลยก็คือว่าจะเป็น ที่รีดลมรีดอากาศเวลาลมผ่านเข้ามาเนี่ยอากาศมันก็จะไหลวนลงไปด้านล่างนะฮะก็จะไม่หมุนหมุนหมุนวนเข้าไปในตัวกระบะทำให้ไม่มีฝุ่นอะไรเข้าไปในข้างในกระบะหรือจะมีอาจจะน้อยลงนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นสันที่โหนกมาอย่างนี้แล้วก็ตัดมาด้วยนูนตรงนี้นะฮะถ้ากล้องแพนมาเห็นก็จะรับรู้ได้ว่ามันมี สวดทรงของมันอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับมาที่ด้านซ้ายของตัวรถก็ยังเป็นมือจับ กระจกมองข้างขนาดใหญ่และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ด้านในของรถนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเลยครับ ครับมาถึงที่ด้านในของตัวรถนะฮะ รถรุ่นนี้ที่ผมบอกตอนแรกไปผมอาจจะบอกไม่ครบเขาเรียกว่า Cab โฟร์ เกรด S ตอนนี้เราจะไม่มีแบบ S ดี เอ หรือ แอล ดี เอ อะไรแล้วนะฮะเราจะเรียกรวมๆเลยว่าเป็นเกรด S เพราะว่าเรามีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่มาให้นะฮะ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมปุ่มปรับด้วยนะฮะเนี่ยนะฮะใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ที่มาที่สำคัญสำคัญก็จะมีตัวนี้ ยู เอส บี นะฮะแบบ Type C สามารถเชื่อมต่อข้อมูลเข้ากับโทรศัพท์เพื่อมาเล่นกับเครื่องเล่นหรือจะชาร์จแบตก็ได้ได้ความไวมากยิ่งขึ้นนะฮะ ยู เอส บี Type C นะฮะเราจะย้ายจากด้านล่างขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะฮะเมื่อก่อนจะอยู่ด้านล่างนะฮะตอนนี้เราย้ายมาอยู่ด้านบนแล้วนะฮะ จอตัวนี้เนี่ย <coughs> นอกจากจะใช้ ดูข้อมูลของรถแล้วหรือ ใช้ระบบมัลติมีเดียอะไรก็ตามแต่ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังด้วยนะฮะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะภาพจะตัดขึ้นมาที่จอนี้ทันทีทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนนะฮะก็จะเห็นที่ที่กล้องตัวนี้แล้วก็ที่พวงมาลัยเห็นไหมฮะจะมีปุ่มปรับ นี่ปรับเครื่องเล่นตัวนี้นะฮะสามารถปรับได้รับโทรศัพท์หลังจากเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเราสามารถรับโทรศัพท์ สั่งงานด้วยเสียงหรือจะวางสายโทรศัพท์นะฮะสามารถทำได้ง่ายมากนะฮะเพียงแค่ใช้นิ้วสัมผัสนะฮะ เบาะก็เป็นเบาะขนาดใหญ่นะฮะแต่ลวดลายอาจจะไม่เป็นเหมือนแบบตัวท็อปที่มีลายมิอุระนะฮะแต่ว่าเราก็ให้อ่าเขาเรียกว่าให้ขนาดที่ใหญ่ที่ใหญ่เท่าๆกับเอ่อที่เป็นรุ่นท็อปหรือจะเป็นตัวรองท็อปอะไรก็แล้วแต่เบาะเราให้มาขนาดที่เท่าๆกันนะฮะแล้วก็ถัดมาที่เกียร์นี่มาดูที่เกียร์ เกียร์เราก็ยังเป็นเหมือนเดิมจับกระทัดรัดนะฮะมีมาพร้อมกับเกียร์เดินหน้าหก speed นะฮะเกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกมาพร้อมอ่าพร้อมกับเกียร์ถอยหลังที่อยู่ข้างๆกับเกียร์หนึ่งนะฮะใช้งานง่ายเวลาจะเปลี่ยนเกียร์ถอยเราแค่ยกแหวนตัวนี้นะฮะเนี่ย เนี่ยยกแหวนตัวนี้นิดนึงนะฮะลองดูนะครับเวลาเราใช้เกียร์ถอยเราเหยียบคลัตช์ใช่ไหมฮะยกนิดนึงแล้วก็ดันไปซ้ายสุดแล้วก็ผลักขึ้นแล้วจะมีเสียงเตือนด้วยนะฮะตัวนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วภาพก็จะปรากฏที่หน้าจอขึ้นทันทีนะฮะใช้งานง่ายครับ อืม แล้วก็ที่ไม่ลืมอีกนิดนึงตรงนี้นะฮะกล้องลองดูนะฮะเรายังให้ตัวนี้นะครับช่องเสียบชาร์จแบตแบบรุ่นเก่าหรือจะต่อกับกล้องมองหน้าก็สามารถใช้ตรงช่องนี้ได้นะฮะใช้งานง่ายมากนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านหลังดีกว่ามิติของเบาะเนี่ยนะฮะ เรายังให้ความ กว้างที่ที่ผมบอกไปตอนแรกเมื่อสักครู่นี้ว่าความกว้างของเบาะเนี่ยเราก็ไม่ได้ ทิ้งไปไหนก็คือยังเท่าเดิมอยู่ แล้วก็สามารถปรับได้นะฮะ ปรับแยกแบบหกสิบ สี่สิบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันปรับยังไงนะฮะ หกสิบ สี่สิบ ก็คือฝั่งนี้จะปรับได้เยอะหน่อยก็คือ ดึงแค่ดึงเชือกตรงนี้นะฮะ กล้องลองมองดูนะฮะ จะมีเชือกใช่ไหมฮะ เราดึงนิดเดียวนะฮะ ดึงขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็เบาะมันสามารถยกได้เนี่ยนะฮะ ง่าย เวลาเราจะเก็บของหรืออะไรเราสามารถไปเกี่ยวกับที่ ที่พนักพิงศีรษะได้ มันก็จะง่ายขึ้น แล้วก็จะมีนี่เลย กล่องเก็บของเล็กๆน้อยๆใต้นี้ นะฮะ กล่องเก็บของฝั่งนู้นก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้คือพับมาแล้ว หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ฝั่งนู้นพับได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ขออนุญาตเปิด ที่พิงหลังนะฮะ ก็จะมีเชือกเช่นเดียวกันนะฮะ กล้องลองลองดูตรงนี้นะฮะ เวลาลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ทราบว่ารถเราเนี่ยสามารถพับเบาะได้หรือเปล่านี่ฮะ ตรงจุดไหนมีเชือกลองดึงดูนะฮะ ไม่ต้องกังวลว่าจะพังนะฮะ ปึ๊บเลย อึ๊บ นี่นะฮะ แล้วเราก็พับลง โอเค จริงๆมันสามารถพับพับลงได้แบบเอ่อลงไปทับกับเบาะนั่งของเราได้เลย แต่ตอนนี้คือเบาะเบาะนั่งฝั่งคนนั่งเนี่ยนะฮะ เราเอนมาเยอะนิดนึงมันก็เลยไม่สามารถพับลงไปได้เนี่ยนะฮะ ด้านหลังเราก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มีจุดยึดอะไรต่างๆนานานะฮะ อันนี้เป็นตัวเกี่ยวเบาะให้มันยึดเอาไว้เวลานั่ง มันก็จะได้ไม่กระแทกหลังนะฮะ ลองลองดูไปที่ด้านล่างนิดนึงฮะ นี่นะครับ ชุดเครื่องมือของรถคันนี้จะอยู่ที่หลังเบาะนะฮะสำหรับสี่ประตูนะฮะสี่ประตูจะมีชุดเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีต่ำลงไปก็จะเป็นพวกชุดแม่แรงสำหรับ ยกรถเวลาเปลี่ยนล้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะไม่เหมือนกับพวกเอ่อ Space Cab นะฮะ ถ้าเป็นสี่ประตูขอให้ดึงเบาะดึงเบาะด้านหลังแล้วพับลงมาเนี่ย เราจะเจออุปกรณ์พวกนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งนู้นสักครู่นะฮะนะฮะว่ามันสามารถยกได้เหมือนกันนี่นี่เลยเนี่ยมีเชือกอะไรเนี่ยสามารถยกได้ง่ายเวลาเราจะเก็บเราก็จะมีเนี่ยฮะกระดุมนิดนึงปิดล็อก ตรงนี้ฮะแค่นี้เองเนี่ยฮะ ยกขึ้นมาลอย มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆวางอะไรได้เล็กๆน้อยๆสมมุติเราซื้ออะไรที่มันคิดว่ามันจะเปียกพรมหรืออะไรก็ตามแต่ไว้ใต้นี้ แต่ก็อย่าลืมเอาออกแล้วกันนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหม็น <laughs> นะฮะอ่าอันนี้ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้สำหรับรถรุ่น Cab โฟร์ รุ่นมาตรฐาน เดี๋ยวไปด้านหน้ารถกันต่อครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวรถรุ่น สี่ ประตู standard นะฮะ ทีนี้เนี่ยโปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้าง หลักๆง่ายๆก็คือลูกค้ามีงบประมาณในใจไหมสามารถบอกเราได้นะฮะมีงบประมาณในใจเราสามารถทำให้ตามงบประมาณของลูกค้าได้นะฮะแต่ถ้าอย่างที่ถ้าให้ผมทำเนี่ยผมจะทำให้ลูกค้าดาวอยู่ประมาณสัก สามหมื่น นะฮะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็จะมีเปลี่ยนล้อแม็กแต่เปลี่ยนล้อแม็กอาจจะต้องดูลายดูอะไรนิดนึงอาจจะมีเพิ่มเงินนิดหน่อยนะฮะแต่ก็คิดว่าลูกค้าน่าจะรับกับราคาได้นะฮะยังไงก็อยากฝากให้ติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ของเซลล์ปุ้ม อีซูซุ รีวิว ยังไงต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันขอบคุณมากครับ